Looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know. know, know.
ใครมากินก็ต้องบอกอร่อยอะ
พี่เล็
น้อง
ก อันนี้ค่ะพี่เล็ก
ดีดอะไรขนาดนี้วะ พี่เป็นคนชอบกินปลาร้ามากไงหนูชอบกินมาก
อ่าฮะชอบ
โจ๊กปลาร้าชะละลาชะละลาเอามาเด้อมามากินข้าวด้วยกัน
เผ็ดอีกแล้วอะ
อุ้ยสงสารพี่เล็กอ่ะกินไปเถอะ
ได้กินปลาร้าแล้วมันคิดถึงบ้าน ได้มีแรงสู้ชีวิตทุกวันย้อนปลาร้าบ้านฉัน ที่เคยจำเป๊ะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กนะครับผมและอย่างที่บอกนะว่าอารีเนี่ยไม่ได้มีแค่ part เดียวแน่นอนและวันนี้เราก็ยังอยู่ที่อารีอยู่นะครับผมและนี่เราอยู่ในอารีซอยหนึ่งครับผมกับโครงการที่ชื่อว่าสนั่นนภาฮะนี่วันนี้นะครับผมเราแต่งตัวค่อนข้างจะแบบ hip hip นิดนึงเพราะว่าวันนี้นัดสาวไว้ครับผม แต่ว่าน้องสาวคนนี้ยังไม่มาครับผมวันนี้ผมก็เลยจะหาอะไรกินรองท้องในอารีรอก่อนนะฮะและตอนนี้เราอยู่ในอารีซอยหนึ่งโครงการสนั่นนภากับร้าน Ohachi Sumiyaki Butadon ครับผม เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Ohachi Sumiyaki Butadon แล้วนะครับผมซูมิยากิเนี่ยคือย่างถ่านร้านนี้เป็นร้านข้าวหน้าหมูย่างถ่านสไตล์ญี่ปุ่นนะร้านนี้มีเมนูหลักเนี่ยมีเมนูเดียวเลยก็คือข้าวหน้าหมูย่างถ่านแต่ว่าสิ่งที่พิเศษของเขาเนี่ยคือเขาจะมีไซส์ครับผมมีสี่ไซส์ในเมนูนะครับมีตั้งแต่อนุบาลอันมีมาตรฐานมี master แล้วมีด็อกเตอร์นะครับผมที่เล็กสั่งไปเนี่ยเป็นไซส์ด็อกเตอร์ก็คือเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในเมนูแต่จริงๆแล้วเขามีอีกไซส์หนึ่งนะครับผมเป็นไซส์ที่แบบเอาไว้ challenge อะนี่คือไซส์ challenge นะครับผม นี่คือชามข้าวของไซส์ challenge ซึ่งเขาบอกว่ารวมน้ำหนักข้าวและหมูที่จะอยู่บนชามเนี่ยคือสามโลครึ่งถ้ากินหมดภายในสามสิบนาทีก็จะกินฟรีไปเลยได้ยินว่าพี่พีทอินแหลกกินไปสิบแปดนาทีบ้าไปแล้วคนบ้าแล้วไม่รู้เดี๋ยวรอดูว่าไซส์ด็อกเตอร์จะเบอร์ไหนครับผม หมูอย่างเดียวเนี่ยก็คือห้าร้อยกรัมก็คือครึ่งโลหมูครึ่งโลกับข้าวอีกแปดร้อยกรัมเลยว่าจะไม่หมดตรงข้าวนี่แหละแล้วก็มีซุปกามาให้ด้วยซึ่งคือเป็นแบบคนญี่ปุ่นเวลาเขากินไปได้แบบพักนึงกินไปได้ครึ่งนึงหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็แบบใส่วาซาบิใส่สาหร่ายใส่ต้นหอมไปเพิ่มเพื่อแบบเป็นเหมือนแบบข้าวต้มปิดมื้ออะไรของเขา หมูสามชั้นล้วนๆเลยใช่ไหมฮะ ใครมากินก็ต้องบอกอร่อยอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นเมนูกินง่ายครับผมเป็นข้าวหน้าหมูย่างถ่านใช่ไหมมันก็เป็นแบบหมูสามชั้นออกเค็มๆหวานๆแต่ว่ากลิ่นหอมถ่านอ่ะชัดมากเลยนะแล้วก็ตัวซอสเขามันไม่ได้หวานไปไม่ได้เค็มไปมันเป็นแบบกินแล้วแบบรู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆอ่ะ ที่ร้านโอฮาชินะฮะเขาใช้ข้าวญี่ปุ่นซึ่งเป็นข้าวจากเมืองนิงาตะข้าวจากเมืองนิงาตะตอนนี้มาแรงมากเพราะว่าข้าวได้รางวัลของญี่ปุ่น เอาจริงชีวิตโคตร complete อะ ร้านนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับพูดได้คำเดียวว่าอร่อยจริงๆข้าวกินง่ายหมูกินง่ายทุกอย่างกินง่ายแล้วอร่อยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมื้อรองท้องของเล็กระหว่างรอสาววันนี้ของเล็กจะกินได้มากแค่ไหน หนึ่งจุดสาม โลไป ผมเคยอ่านวิธีการขยายกระเพาะอ่ะมันพวกนักกินจุญี่ปุ่นเขาจะแบบกินข้าวแบบเยอะๆทุกวันเพื่อให้แบบกระเพาะมันขยายอ่ะผมทำไม่ได้ไงผมต้องดูแลหุ่น อืมใกล้หมดแล้ว อืมแบบนี้ก็อร่อยคือแบบใส่ซุปใส่วาซาบิอะไรเงี้ย เรายังไม่จบแค่นี้แน่นอนสำหรับอเล็กธีรเดชเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเราต้องไปเจอสาวที่เรานัดไว้ด้วยแหละเดี๋ยวเราไปเจอสาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องสาวคนนี้นะครับผมปีนอะไรที่มันล้ำมากๆในอารีเหมือนกันไป
Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. Saturday, what a day. Rockin' all week with you.
เอาละครับผมและเรากำลังจะไปร้านที่สองนะแต่ว่านัดน้องคนนี้เนี่ยที่ลานจอดรถก่อนนะครับผมตอนนี้มันน่าจะถึงแล้วแหละ
พี่เล็กพี่เล็
น้อง น้อง
ก มาแล้ว
และตอนนี้แขกรับเชิญของเราเทปนี้ครับผมก็คือ
เย้ พี่แมนมันไม่อยู่
เออมันไม่ยอมมันไม่ยอมหยุด เล่นเป็นแต่จอดไม่เป็นเงี้ยเหรอ
เออ เล่นแม่แต่ฉันไม่เป็น
อ่าแล้วอยู่กับ น้องออยเจน
เอ็นจอย อันนี้ค่ะพี่เล็ก
ดีดอะไรขนาดนี้วะวันนี้นะผมนี่น้องเอนจอยนะผมพอดีว่าวันนี้เนี่ยเขามีนัดกับพี่บอลจะไปถ่ายรูปกัน
ใช
พี่ก็เล่ยถือโอกาสเนี่ยชวนหนูมากินข้าวพี่สักมื้อหนึ่ง
อุ้ยเป็นเกียรติมากเลยอยากได้มากินข้าวกับพี่เล็กอ่ะ
ผู้ชายของหนูจะว่าหรือเปล่าอ่ะ พ่อหมายถึงพ่อ
อ๋อพ่อพ่อไม่ว่า
พ่อจะว่าหรือเปล่า เนี่ยเราก็เขินเหมือนมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ก็เรื่องจริง
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็ไม่ปิดบังก็เรื่องจริง
ใครใครอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
เขาเป็นคนในวงการไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้วงการบันเทิง
ไม่ใช่
วงการอะไรพระเครื่อง
<laughs>
อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาน้อง Enjoy ไปกินข้าวนะผมช่วงนี้เนี่ย surf skate มาแรงและน้อง Enjoy เป็นคนหนึ่งที่เขาแบบค่อนข้างจะ crazy กับเทรนด์นี้มากๆ
โอ้โห ดูดีอ่ะ
ปกติไม่ค่อยออกกำลังกายไงใช่ไหมแล้วพอได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตมันก็รู้สึกได้ออกกำลังกาย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่คือมันเป็นกีฬาที่หนูรู้สึกว่ามันได้เหงื่อเยอะมากอะแล้วมันก็สนุกอะเพราะว่าแบบเราได้เจอแบบเจอเพื่อนอะไรเงี้ยไปเล่นกับเพื่อนอะไร
ไหนไหนขอดูบอร์ดหน่อย
จริงๆอันเนี้ยไม่ใช่บอร์ดหนูเว้ย
โอ้โห บอร์ดใครอ่ะ
<laughs> บอร์ดบอร์ดรุ่นพี่ที่สนามเขาให้ยืมมาลอง
อ๋อ
snap ดู
จริงๆพี่ก็มีนะ
ไหนอะ
บอร์ดพี่อ่ะแป๊บนึง แป้งนี่เป็นไงโคตรเสี่ยว
มาไง โอ้โห
ไหน enjoy enjoy ขอขอแบบนั่งเลี้ยวสวยๆเท่ๆหน่อย
โอเค
If you want some loving, just let me know.
อ่ะ
อ่ามันต้องมันต้องพับขาข้างนี้ลงไป ต้องเล่นนะบอกเลยผู้หญิงอะบอร์ดอะสนุกมาก
เปิดร้านขายบอร์ดไหมอ่ะขายของไป
ไม่ได้เปิด <laughs> พี่เล็กใช้กางแขนช่วยก็ได้แบบ
กางแขนนะ
ใช่กางแขนกับใช้เอว
โอ้ยร้อน
เออใช้แขนกับเอวช่วย
อ้า อ้าอ้า ไป อ้า อ้าอ้า อ้า อ้า
If you want some loving, just let me know.
โอเค หอมปากหอมคอ เดี๋ยว
เขาลง
ไม่อยากตากแดดเหรอเดี๋ยวเราพาน้องไปกินข้าวดีกว่าไป
ได้เลย
ไปขึ้นรถ
แลน
สี่สาม
สามสอง
นับทำไม ไม่ต้องนับตามเขา
นับ นับช่วย
และร้านที่วันนี้เราพา Enjoy มากินครับผมก็คือร้าน
ตา
ปลา
อยากพูดด้วยไง
และร้านที่วันนี้เรามา enjoy มากินกับผมก็คือร้าน
ปลาร้าแหละ
ปลาร้าแลบกับผมคือจริงๆร้านเนี่ยเล็กไปเห็นมันอยู่ใน Facebook ขึ้นมาเป็นแบบเหมือน suggest อะเป็นเพจขึ้นมาแนะนำว่าร้านชื่อปลาร้าแลบแล้วพี่เป็นคนชอบกินปลาร้ามากไงหนูชอบกินมาก
อ่าฮะชอบ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปกินเลยดีกว่าไป
อุ้ย lobster
อ่านี่มี lobster roll ปลาร้าด้วยอยากกินปะ
อยาก
โอเค หัวเราะอะไร
เปล่า
Enjoy นั่งนี่ดิ
ไม่ได
แขกรับเชิญพี่นั่งขวาตลอด
้ โอ้ยแต่หนูสวยมุมซ้ายอ่ะ
พี่ก็ซ้าย
คนดูของพี่เล็กเยอะอ่ะ
ไงนั่งคุยกันงี้นะ Enjoy ปกติกินปลาร้าปะ
อ่ะได้ นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ปกติหนูกินปลาร้าปะ
อะไรนะ
ปกติหนูกินปลาร้าปะ
ชอบมาก
ชอบมากนะแล้วช่วงนี้ถ่ายละครอยู่กี่เรื่อง
ถ่ายอยู่สามเรื่องค่ะพี่เล็ก
เออ Enjoy พี่ด้านซ้ายจริงๆ
เฮ้ยพี่เล็กเราคุยกันนะคุยกันไหมอ่ะโอเคหนูยอมนั่งฝั่งนี้ก็ได้
เราเล่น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 นั่งไปจริงๆแล้วนะครับผมร้านปลาร้าแลบเนี่ยเขาเพิ่งเปิดได้ช่วงโควิดครับผมคือร้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเขาชื่อว่า Feeling Bar Feeling Bar อารีครับผมเป็นร้านแบบร้านอาหารนั่งชิลเปิดตอนเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอช่วงโควิดมาเขาเริ่มมาขายอาหารซึ่งประกอบไปด้วยเมนูปลาร้าต่างๆชื่อปลาร้า
แหละ
แลบเลย ทำไมถึงชอบกินปลาร้าคือพี่ชอบกินปลาร้ามากเลยแต่ว่า
ถามพี่เล็กดีกว่าพี่เล็กทำไมชอบกินปลาร้าเพราะดูแบบพี่เล็กดูเป็นคนน่าจะกินยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปลาร้าแบบส่วนใหญ่ที่หนูเจอแบบไม่ค่อยมีใครแบบชอบปลาร้าเลยนะ
นี่พี่พยายามหันซ้ายอยู่ตลอดเลยพี่ไม่ได้ตั้งใจ คือพี่กินง่ายแต่ว่าเรื่องปลาร้าเนี่ยจริงๆขนาดพ่อแม่พี่เองเขาเพิ่งแบบมารู้ว่าพี่กินปลาร้าก็คือตอนแบบตอนโตแล้วอ่ะยี่สิบกว่าแล้วอ่ะพ่อแม่แบบเห็นพี่กินส้มตำปลาร้าเขาอ้าวกินปลาร้าด้วยเหรอเนี่ยทั้งที่พี่ก็กินมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วอ่ะคือไม่ได้กินตั้งแต่เกิดกินตั้งแต่เด็ก
เออ
ใช่เล็กเพิ่งมากินตอนโตเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะพี่ชายพี่ไม่นึกพี่เพิ่งกินตอนโตเลยพี่กินมาตลอดอยู่แล้วเพราะว่าพี่เลี้ยงพี่เนี่ยเขาเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วเขาก็ให้พี่กินตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ไม่มีใครรู้
อ่ะแล้วสรุปแล้วกิน อา
เอ่อหนูกินได้เหรอ
หนูกินได้จริงๆแล้วหนูเป็นคนอำนาจเจริญเป็นคนอีสาน
แล้วแฟนเป็นคนที่ไหน
แฟนเป็นคนกรุงเทพ
เออ เอาเว้ยมันเอาเว้ยแต่ว่าวันนี้สั่งอาหารไปให้ Enjoy ละกินปลาร้าได้
อ่าฮะ
กินเผ็ดได้กินรสจัดได้
ได้ ได้
แต่น้องเปรี้ยวมากนะน้องก็คือแบบตอนสั่งอาหารน้องก็บอกว่าที่นี่ทำรสจัดไหมอะคะ
ปลาร้าก็ต้องรสจัดอยู่แล้วปกติ
สมมติกินส้มตำพริกกี่เม็ด
อุ้ยได้เยอะเลยแบบไผ่ทั้งสวนก็กินได้จริงๆใช่เป็นคนแซ่บ
เป็นคนแซ่บเหรอ
สู้ไม่ถอยจริงๆว่ะ
ส่วนใหญ่อะเขาก็ต้องกินรสจัดเพราะว่าถ้ากินปลาร้าพริกสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปลาร้ามันไม่ถึงนะพี่เล็กเข้าใจปะ
พี่กินพริกสองเม็ด
จริงปะเนี่ยแต่ว่าชอบกินปลาร้า
พี่กินเผ็ดไม่เก่งแต่ชอบกินปลาร้ามาก
พี่เล็กได้สั่งแบบเผ็ดๆไปปะหรือว่าสั่งพริกสองเม็ดหรือว่าไม่ใส่พริกเลย
แล้วหอยตัวนี้ตัวจี๊ดกูบอกแล้วตัวจี๊ด
ฮะเอาเงียบทำไมอะ
เดี๋ยวเรารออาหารเพจเพจของ Enjoy ก่อนนะครับผมกับรายการ
อาหารของ Enjoy ยู วู วู ไม่เบรกเลยเหรอ
Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you.
อ่าอันนี้นะครับผมก็เป็นอาหารแบบค่อนข้างแบบดูเรารสจัดทุกอย่างอ่ะเป็นอาหารอีสานและอันนี้คือจานนี้คือดีมากคุณผู้ชมเมื่อกี้ตอนมาเสิร์ฟก็คือกลิ่นดีมาก
กิน
กลิ่นดีมากอย่างอันนี้ตอนเมื่อกี้ตอนมาเสิร์ฟก็คือ Enjoy ถามว่านี่มีปลาร้าเหรอแต่พอเอาหน้าเข้าไปใกล้ก็คืออืม ดี สิ่งที่เล็กอยากจะแนะนำเลยนะฮะอันนี้คือน้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบองบองสี่ชนิดซึ่งที่เนี่ยเอาปลาร้าบองมาฟิวชั่นกับน้ำจิ้มของชาติต่างๆอ่ะอันนี้อะไร
บองดิบ อันนี้ วาซาบิบอง
อันนี้วาซาบิบองนะฮะอันนี้เป็น
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
มัสตาร์ดบอง ซัมจังบอง อันนี้ปลาร้าบองเต็มๆแล้วที่ Enjoy อยากกินคืออันนี้เป็นข้าวหน้าคั่วกลิ้งบอลาคั่วกลิ้งบอลา
ลิ้นเปรี้ยวมาก
อ่ะรีวิวซิอ่ะหนูสั่งอันเนี้ย
อันนี้เหรอ
เออ
มันเหมือนเป็นแบบคั่วกลิ้ง
กินสิเขารู้แล้วว่ามันคือคั่วกลิ้ง
ไม่จะจะแนะนำให้ดูก่อนว่าเหมือนคือมันไม่ได้มีแค่คั่วกลิ้งอย่างเดียวไง
อ๋อโอเค อืมอืม
มันเหมือนเป็นแบบไข่ผัดอะไรสักอย่าง
อืม เอออร่อยว่ะ
อร่อยปะ
อืมเผ็ดมาก
พริกสองเม็ด
มีโรบุรีอีกแล้ว คือมันก็เป็นคั่วกลิ้ง
ใช่
แต่ว่าในคั่วกลิ้งนั้นน่ะมีกลิ่นปลาร้าอยู่
ไปปลาย
แต่อันนี้เรียกว่าคนไม่กินปลาร้าอาจกินได้นะเพราะมันเป็นแบบ
กินมันอ่อนๆเป็นอะไรอ่ะ
กลิ่นอ่อนๆโห แสบท้องเลยอ่ะเผ็ด
จริงเหรอ
หนูไปบอกเขาว่าขอจัดๆไง
บอบบางเหลือเกิน
ดูแลดีดุจญาติมิตร
อร่อยอืม ปลาหมึกสดมาก
อืมเผ็ดอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยสงสารพี่เล็กอ่ะกินเถอะ
เริ่มจากการชิมกับปลาร้าบองก่อน อ๋อ อืม หมูกรอบดีมากคือแบบส่วนที่อ้วนจะเหนียวเหนียวอ่ะแบบหรือดูแข็งแข็งอ่ะแต่คือมันนิ่มทั้งชิ้นอ่ะมันก็มีส่วนที่กับกรอบแบบซวบๆอยู่ข้างบนแค่นั้นเลย
กรอบแล้วนะ
ซวบ
นี่ของหนูเป็นวาซาบิบองกับหมูสามชั้น
ๆหืม ขึ้นจมูกเหรอ
อืม
กินเก่งนักไม่ใช่เหรอเผ็ดอ่ะ
อืมขอน้ำเถอะ
กินเก่งนักเผ็ดนักไม่ใช่เหรอฮะขอเผ็ดเผ็ดอ่ะหืม หายัง
ไปแล้ว
อ่าให้กินก็ได้ เป็นไง
คือหนูเป็นคนกินวาซาบิไม่เก่งเว้ย
กินวาซาบิพริกสองเม็ดเนี่ยเหรอ
พี่เล็กได้สั่งแบบเผ็ดๆไปปะหรือว่าสั่งพริกสองเม็ดหรือว่าไม่ใส่พริกเลย บูลลี่เหรอ บูลลี่หนูเหรอ
อ่ารสชาติเป็นไง
คือชอบตรงที่รสชาติมันแบบวาซาบิบนปลาร้าบวกความแบบซูซ่า
จริงเหรอขอลองหน่อย
ปลาร้าแบบนัวๆเป็นวาซาบิที่หนูแบบเฮ้ยเจ๋งอ่ะคือไม่ได้กินวาซาบิเยอะขนาดนั้น อันเนี้ยเผ็ดหนูว่าเผ็ด
กลิ่นสดชื่นสดชื่นแบบเผ็ดแบบสดชื่นของวาซาบิอะแล้วก็แบบความนัวของปลาร้าเนาะเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยมันเข้ากันได้จริงๆอันนี้เออเออนี่อันนี้เจ๋ง
อืม
นี่ก็ดีเนาะมัสตาร์ดบองอร่อยมาก โอ้โหเสียงกรอบนะเสียงกรอบนะ ยังไงอืม
อืม เกาหลีผสมอีสาน
อืม
มันดีอะบอกไม่ถูกอะ
เฮ้ยดีหมดเลยอ่ะคือ dip ทุก dip อ่ะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองหมดเลย คือเขาจะมีวัตถุดิบสามอย่างใช่ไหมคือมี lobster มีแซลมอนแล้วก็มี
ปลาหมึก
ปลาหมึกเป็นแบบปลาหมึกยักษ์นะคะแล้วก็ซอสเนี่ยก็มีให้เลือกสามแบบกันอันแรกเป็นอาราเบียต้าเหมือนเป็นซอสฝรั่งฝรั่งหน่อยที่แบบมันจะมีมันจะมีสปาเกตตี้อาราเบียต้าที่เป็นแบบพริกผัดกระเทียมอะไรเงี้ยรสจัดๆหน่อยแล้วก็มีความปลาร้าเข้าไปอีกซอสหนึ่งคือจะเป็นซอสแบบปลาร้ามาโยจะมีปลาร้าอยู่ในมายองเนสแต่พี่ไม่ได้สั่งเนื่องด้วยวันนี้ไม่ได้โกหกก็คือ
ไปยังไงเนาะ
lobster หมดจริงๆนะแต่จริงๆมี lobster ด้วยน่ากินพี่ไม่ได้โกหกหนู
พี่เล็กก็แบ่งครึ่งมาหนูทำไม
นั่นครึ่งเหรอ
ครึ่ง ครึ่งยังไงวะ
นี่มันครึ่งเหรอ
ก็ครึ่งหนูกินไง
อ่าหนูเอาชิ้นใหญ่ไปพี่ให้พี่กินมาเยอะละอ่ะอ่า พี่ป้อนพี่ขอป้อนได้ไหมพี่ขออนุญาตป้อน
มันใหญ่มากเลยอะ
ไอ้ปากกว้างสุดแค่ไหน เฮ้ยนี่กล้องอยู่นี่
โอ้มันใหญ่มากเลยนะ
<laughs> อร่อยแต่ปลาร้าไม่แรงเท่าไหร่
แต่ก็ยังมีความเป็นปลาร้าอยู่นะคะเพราะว่ามันได้กลิ่นปลาร้าอยู่หน่อยนึงอะแบบไม่ได้แรงมากจริง
คือพี่ว่าปลาร้ามันเป็นวัตถุดิบที่พิเศษอย่างหนึ่งมันมันจะมีนิดเดียวมันก็ทำให้นัวขึ้นได้
ใช่ค่ะ
คือพี่ว่ามันสามารถไปเพิ่มความนัวของอาหารได้ลองให้พี่บอลที่ไม่กินปลาร้าของเราได้ชิมอ่ะชิมแค่ไส้นะ
เออต้องต้องกลืนไปแล้วอ่ะถึงจะเป็นติดลิ้นอ่ะ
อ่ะกินปลาย
ปะปลายลิ้นปลายลิ้นถึงจะมาปลาร้า
รสไปปลาย แต่รสชาติดี
แต่รสชาติแรกจะเป็นแบบฝรั่งฝรั่งเลย
เออฝรั่งเลย
เนี่ยคือเส้นส้มตำแบบเนี้ยคือเป็นเส้นส้มตำที่หนูชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าปกติที่ร้านเขาจะเป็นเส้นแบบแข็งๆอันเนี้ยมันจะมีความแบบเส้นเหมือนเส้นหมี่หน่อย
หนูชอบเหรอ เผ็ดปะ
ไม่ไม่สำหรับหนูไม่เผ็ดแต่สำหรับพี่อาจจะเผ็ดได้
แล้วรสดีไหม
รสดีเลยอ่ะ
อืม
คือน้ำส้มตำมันเข้าไปในเนื้อมะละกอแบบแบบฟินมากเลยอ่ะตอนนี้คือกุ้งแซลมอนหมูยอเส้นหมี่บอกเลยว่าลงตัวสำหรับคนที่เป็นแบบปลาร้าแท้ๆ
โอเค คนที่กลัวว่ามันจะแบบรสชาติส้มตำในร้านห้องแอร์จะเป็นแบบอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือเทียบชั้นกับรถเข็นเลยครั้งหน้ามาอีกนะเพราะว่าวันนี้พี่พาหนูมาแค่ร้านเดียวเองเพราะว่าหนูคิวไม่ได้ไงตอนเช้าอะแล้วตอนเย็นหนูก็คิวไม่ได้เพราะหนูแบบมีนัด
ก็มีมีอยากกินข้าวกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้กับแฟนอะไรอย่างงี้
อืม เพื่อนเพื่อนเพื่อนมี
มีมีโสดไหมแค่ไหม
อ่ะวันนี้ถือว่าหอมปากหอมคอน้อง Enjoy นะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยว Enjoy เนี่ยไปนะไปตะเวนถ่ายรูปกับพี่บอลต่อตอนนี้พี่บอลมีเพจถ่ายรูปแล้วนะชื่ออะไรนะฮะ
พี่บอลต่อ
สวัสดีนี่บอลเอง
เพจสวัสดีนี่บอลเองเขามีเพจถ่ายรูปแล้วเนี่ยเขาจะหวังมาถ่ายรูปหนูเราไปลงเพจ
ว่าแล้ว
<laughs>
ไม่น่าล่ะโอเค
ไงก็ฝากสวัสดีนี่บอลเองไว้ด้วยนะเดี๋ยวไปถ่ายรูป Enjoy ต่อแล้วก็
เดี๋ยวเอารูปมาโชว์ในจี
สำหรับ Enjoy เนี่ยก็คือเขาสัญญาผมเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมาอีกสำหรับแบบ
อะไรอะไรเหรอเมื่อกี้เห็นเหรอเห็นเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นดิ เห็น inner ออกทางแผ่นหลัง ปิดรายการสิอาหารของ Enjoy อ่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะที่พาหนูมาร้าน
กล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้น
ปลา
กล้องนู้นกล้องนู้น
อ่ะสี่สามสองเริ่มวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะที่พาหนูมากินอะไรอร่อยแซ่บๆนัวๆปลาร้าแลบนะคะต้องมาเลยย่านอารีขอบคุณมากค่ะ มีรายการให้เลย
ไม่ใช่มันเยอะกว่านั้น
มันเยอะกว่านั้นอีกเหรอ
หนูหนูยื่นหน้าไป
ไหนเผื่อหนูจะได้มาทำรายการกับพี่เล็กไง
ยื่นหน้าไป อ่ะ ยื่นหน้าไป สำหรับอาหารของ Enjoy ในวันนี้
สำหรับอาหารของ Enjoy ในวันนี้นะคะ
ก็ต้องลาไปก่อน
ก็ต้องลาไปก่อนกับย่านอารี
กับย่านอารีในวันนี้ ไว้ครั้งหน้า
ไว้ข้างหน้า
พี่หนูจะพาพี่อะไรไปเล่น Surf skate
หนูจะพาพี่เล็กไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต
แล้วพี่เล็กก็จะพาหนูกินของอร่อยๆ
แล้วพี่เล็กก็จะพาหนูไปกินของอร่อยๆเจอกันเทปต่อไปนะคะ
เจอกันเทปต่อไปนะคะ อย่าลืม Enjoy
อย่าลืม Enjoy
ด้านหน้านี้ ไอ จี หนูข้างล่างนี้
ด้านหน้านี้ ไอ จี หนู enjoy y o t d r
มีงานอะไรบ้างตอนนี้
มีละครนะคะสามเรื่องค่ะพิศวาสฆาตเกมเลือดเจ้าพระยาแล้วก็อ้อฟ้าโอบดินนะคะ
อืมสำหรับอาหารของ Enjoy วันนี้ต้องขอลาไปก่อน
สำหรับอาหารของ Enjoy วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด love
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
โอเคไป
บาย
สำหรับเทปหน้าเทปหน้าเราจะพาไปกินอะไรที่ไหน Enjoy จะมาหรือยังก็อย่าลืมติดตามนะครับผมกับอาหารของอเล็ก
และอาหารของ Enjoy
ของอเล็ก ไปไปพอหมดซีนเธอแล้วบ๊ายบาย
มั่ว
<laughs>